สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูนะคะ ยายทำหมูกรอบค่ะ เดี๋ยวยายปิดอันนี้ก่อน ปิดปลั๊กไฟก่อน เพื่อนๆมาดูนะ มาลุ้นกัน โอ้ย นี่ค่ะ อันนี้ก็คือยังไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะ แต่ก็คือได้อยู่นะเพื่อนๆ มาน่ากินไหม โออยู่นะคะเนี่ย เพราะว่ายายหมูไปต้มใช่ไหมคะ เอาไปต้มตรงหนังมันเนี่ยค่ะ ต้มแค่ช่วงหนัง แล้วก็เอามาบั้งๆ จิ้มเล็ก จิ้มไม่เยอะค่ะ จิ้มเล็กน้อย แล้วก็เอาน้ำส้มสายชูกับเกลือลงไปทานะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอามาอบ มันก็โอนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม มันก็เป็นหมูกรอบเห็นไหม หนังมันกรอบอยู่เพื่อนๆดู ก็ไม่ต้องตากเนาะ ไม่ต้องเสียเวลาตาก โอเคอยู่นะเนี่ย หมูวันนี้ก็ไม่ได้เป็นหมูตรงท้องนะเพื่อนๆ มันก็เป็นเหมือนกับสะโพกหมูที่มันเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันติดหนัง เพื่อนๆดู โหนะเนี่ย ถือว่าผ่าน ยายอยากกินกะเพราหมูกรอบเพื่อนๆ ก็เลยทำ น่ากินไหมคะ ทำง่ายๆ ไม่ต้องตาก ไม่ต้องอะไรเลยเพื่อนๆ เห็นไหม ก็เป็นเหมือนกัน